เรื่องของทะเลาะกับแฟนเนี่ยคือเลข21ใครก็ตามมี21อ่ะจะหงุดหงิดหายใจยังผิดอ่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
เบอร์เก่าจัดว่าเน่ามากเจอปัญหาชีวิตคนทรยศหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้นสังเกตไหมว่าหลังจากเปลี่ยนเบอร์เนี่ยคนเวลามาเจอเราเนี่ยเขายิ้มให้หรือรู้สึกดีกับเรามากขึ้น
เพิ่งเริ่มสังเกตว่าตอนที่หลังจากเปลี่ยนเบอร์ได้3 เดือนของขายดีขึ้น
ขายดีขึ้นเนาะเบอร์เหมาะไม่เหมาะเนี่ยตัวเลขมันจะสัมพันธ์กับของที่ขาย
ค่ะ
หลายคนยังไม่เข้าใจว่าศาสตร์ที่อาจารย์ใช้หรือสื่อสารอยู่ตอนเนี้ยมันคืออะไร
ผมตั้งชื่อว่าศาสตร์พลังตัวเลขที่มันต้องเรียกว่าศาสตร์พลังตัวเลขเพราะเป็นการใช้ตัวเลขเพื่อให้เกิดพลังงานฉะนั้นตัวเลขมันมีพลังงานพลังตัวเลขที่อยู่ในเบอร์มือถือส่งผลต่อผู้ใช้ส่งผลต่อชีวิตเขาถ้าคนใช้เลข3หลายๆตัวเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนเป็นคนชอบออกกำลังกายอย่างมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเบอร์มือถือเนี่ยลงท้าย33เป็นคนชอบเขาเรียกว่าบ้าพลังชอบออกแรงเขาบอกว่าเขาชอบเล่นกล้ามแล้วก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำเขาบอกโอเคงั้นเขาอยากเปลี่ยนเลขให้สบายแต่พอเปลี่ยนให้สบายแล้วเนี่ยหลังจากเอาเลข33ออกไปใช้เบอร์ใหม่ซึ่งเป็นเลขดีนะครับเขาบอกเขาเล่นกล้ามน้อยลงความอยากออกกำลังกายมันเบาลงมันสัมพันธ์ต่อการกระตุ้นจิตใจที่ทำให้มีพฤติกรรมที่ออกมาผลลัพธ์แตกต่างกัน
เราสามารถใช้เลขเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความรู้สึกได้ สายแรกเราจะให้โทรเข้ามา เพื่อให้อาจารย์ดูเบอร์ให้ โดยรวมเป็นยังไงบ้าง ดีไม่ดีเขาทำอาชีพอะไรต้องปรับเปลี่ยนไหมคุณอรัญญา
ผมอยากรู้ว่าคุณเปลี่ยนเบอร์นี้มากี่เดือนแล้วครับ
น่าจะเกิน6 เดือนแล้วค่ะ
ขอทราบเบอร์เก่าครับเพราะเบอร์ใหม่ๆอ่ะมันไม่ใช่ตัวตน
5210783ค่ะ
โอเคถ้าที่บอกมาเรื่องของทะเลาะกับแฟนเนี่ยคือเลข21ใครก็ตามมี21อ่ะจะหงุดหงิดหายใจยังผิดอ่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาที่ทำให้ความรักเราไม่ราบรื่นเนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับเบอร์ที่เราใช้เบอร์เก่าเนี่ยมันไม่มีเลขเสน่ห์เมื่อมีเลขเสน่ห์แล้วแฟนจะอยู่ในกำมือเราเพราะว่าอะไร เขาก็จะรู้สึกว่าเราน่ารักนะต้องซื้อของให้เราจะไปไหนก็ต้องคิดถึงเรา
ถูกเลยค่ะใช่เลย
ฉะนั้นโชคดีแล้วที่คุณเปลี่ยนเบอร์เบอร์เก่าจัดว่าเน่ามากเจอปัญหาชีวิตคนทรยศหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้นจะบอกว่าบุคลิกเลขอันนึงนะครับ107เนี่ยถ้าเบอร์คุณแย่กว่านี้นะคนที่มี107บางคนเนี่ยคิดฆ่าตัวตายก็มีนะเพราะว่ามันเป็นเลข
ที่เปลี่ยน
เป็นค่ะ
เก็บกดเก็บกดไหม
เป็นบางช่วงถ้าเจอปัญหาเยอะๆนี่เหมือนกับไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว
มันแวบเข้ามาในความคิดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปล่อยวางง่ายนะช่างมันช่างมันถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณถามให้มั่นใจใช่ไหมว่าเบอร์นี้ที่คุณเปลี่ยนมามันดีหรือยังคือเบอร์นี้นะครับมันดีกว่าเดิมเยอะต้องถามอย่างนี้ว่าเบอร์เหมาะไม่เหมาะเนี่ยคุณทำอาชีพอะไร
ใช่ค่ะ ค้าขายด้วยแล้วก็เป็นพนักงานบริษัทด้วยค่ะ
ทีนี้ต้องถามว่างานที่ค้าขายเป็นวัตถุชนิดไหนครับตัวเลขมันจะสัมพันธ์กับของที่ขาย
ค่ะ เหมือนร้านขายของชำอะค่ะ
ขายของชำโอเคเลขนี้ได้ครับ
อือหือ
เพราะว่าไอ้ 662ที่คุณใช้เนี่ยหมายถึงว่าเวลาคุณเจรจาเนี่ยคนจะเอ็นดูและเมตตาสังเกตไหมว่าหลังจากเปลี่ยนเบอร์เนี่ยคนเวลามาเจอเราเนี่ยเขายิ้มให้หรือรู้สึกดีกับเรามากขึ้น
ใช่ค่ะเพิ่งเริ่มสังเกตว่าตอนที่หลังจากเปลี่ยนเบอร์ได้3 เดือนของขายดีขึ้น
อืม
ขายดีขึ้นเนาะคนที่เขามาเจอเราจะรู้สึกดีคำว่าเมตตามหานิยมนั่นแหละคือไอ้เลข662ที่คุณใช้เนี่ยขึ้นต้นเนี่ยมันใช่แล้วก็เลข 23ก็เป็นเลขเมตตาเหมือนกันฉะนั้นตอนนี้เรื่องค้าขายโอเคทีนี้
ค่ะ
อืม
งานประจำทำตำแหน่งอะไรทำบัญชีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ว้าว
อันนี้คือถ้าทำบัญชีนะครับมันก็จะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันขาดตัวเลขเกี่ยวกับปัญญาเพราะตัวเลขปัญญาจะทำให้เรารอบคอบแต่คงไม่ต้องไปหาตัวเลขมาเพิ่มก็ได้เพราะว่าเบอร์เดิมคุณแย่มากดีแล้วที่มีคนแนะนำให้คุณเปลี่ยนถ้าคนบอกว่าการศึกษาเรื่องเบอร์เป็นเรื่องงมงายเนี่ยให้แยกคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยใช้เดินเท้ากับขี่จักรยานมันก็เหนื่อยแต่ถ้าเรามีรถยนต์เราไปได้สบายทีนี้รถยนต์จะจอดทิ้งไว้จักรยานจะจอดทิ้งไว้ก็ได้ฉะนั้นการเลือกเบอร์มือถือที่ดีคือการมีอุปกรณ์มีตัวช่วยเสริม
อ่า อืม
แต่การกระทำอ่ะอยู่ที่เราคุณมีเบอร์ดีคุณไม่ทำอะไรมันก็นิ่งๆแต่ถ้าเกิดคุณมีเบอร์ไม่ดีแล้วคุณทำงานคุณก็จะเหนื่อยหน่อยมันจะได้ไม่เต็มที่แค่นั้นเอง
อืม อ่า
ถ้าไม่เชื่อให้รีบลงมือที่จะพิสูจน์อย่าไปปิดกั้นครับทุกอย่างมันเป็นความรู้แต่จะรู้จนแตกฉานเนี่ยใช้เวลาและความทุ่มเทแค่นั้นเองอยู่ที่คุณไม่อยู่ที่ใคร
อ๋อ อืมฮึ อืมฮึ